สำหรับแขกรับเชิญของเราในวันนี้คุณผู้ชมค่ะเธอเป็นคนที่พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสได้อย่างแท้ทรูเพราะว่าถูกวินิจฉัยว่าเป็นโรคย้ำคิดย้ำทำหรือ
ครับ
โอ ซี ดีแต่หายป่วย
เออ เพราะ
ไปรับจ้างทำความสะอาดบ้านจ้ะ
เออ
เพราะเวลาโรคย้ำคิดย้ำทำอ่ะ
เหมือน เอ๊ะ สะอาดหรือยังนะอย่างงี้ใช่ไหมอ๋อ
สะอาดหรือยังนะทำไมไม่สะอาดสักที
ลูกบิด
เออ ๆ
เออ
บิดแล้วบิดอีก
โอ้ยไม่สะอาดสักทีเช็ดจนกว่าจะสะอาด
รองเท้าวางตรงหรือยัง ขยับองศาให้มัน
อะไรอย่างนั้น
<chuckles> อ๋
ถูกต้อง อา
ยาแนวตรงซอกที่
อ
ศูนย์จุดสี่ มันไม่สะอาดสักที
อันนี้ไม่ได้แล้วนะเนี่ย
ต้องให้อันเนี้ยไม่ได้ละ
เดี๋ยวให้แขกเราช่วยดู
เนี่ยเดี๋ยวต้องถามแขกว่าทนได้ไหม
เอ
กับบริเวณตรงนี้
อ ๆ ๆ กลายเป็นดีไป
เอออ่ะขอต้อนรับคุณมิกสวัสดีค่
เนาะ
สวัสดีคร
สวัสดีค่
ะ
ับ
คุณมิกคือเรารู้ได้ยังไง
ะ
อืม
ว่าเราแบบเป็นโรคย้ำคิดย้ำทำอาการเป็นยังไงฮะ
อืม
คือก่อน ก่อนหน้าเนี้ยค่ะ ก็คือมีการเลิกกับพ่อของลูก แล้วก็ด้วยกับโควิดมา
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่
อ่าฮะ
มันก็ทำให้เราต้องอยู่บ้าน
เออ
ทีเนี้ยก็มีเวลาอยู่กับตัวเองกับลูก
ค่ะ
แล้วด้วยเพื่อน ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นห่วง กลัวแบบ กลัวจะเครียด กลัวอะไรอย่างเงี้ย พอมิกเอาเพื่อนมาแบบ มา มาเที่ยวหามา อย่างเงี้ย
เออ
เราก็เริ่มรู้สึกว่า ทำไมเพื่อนมาแล้วเรารู้สึกแย่กว่าเดิม
เออ
โดยการที่แบบ
อ๋อ
ทำไมจะต้องมาทำให้ชีวิตเราลำบากขึ้น
เช่น เช่นเพื่อนมาตอนนู้นนะกลับไปย้อนไปตรงนู้นนะเพื่อนมา
อา ๆ ๆ ๆๆที่บ้าน
พรมเช็ดเท้าเราเบี้ยวปุ๊บเราจะเป็นยังไงทันที
ก็แบบทำไมไม่เหยียบ แล้วทำไมไม่ดึงกลับมาให้ที่เดิม ทำไมไม่ล้างเท้าก่อนเข้าบ้านล่ะ
เออ ๆ
อ่
อะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็มีจุดก๊อกน้ำอยู่ข้างหน้าบ้าน
า
เพราะว่าทำไว้ให้เลย
ทำไว้ให้ล้างก่อน
ฮะ คือใคร
ใช่ค่ะ
เข้า
เฮ้ยพี่เป็นนะ
คือใครจะ มาบ้านก็คือต้องล้างเท้าเลยเหรอ
<chuckles>
เฮ้ยพี่เข้าใจนะ
ล้างเท้าแล้วก็
เออ
เพราะอะไรอ่ะ
หนูกลัวแบบรอย ยาแนวมันเลอะ
เออๆ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ๆ ๆๆ ๆ
อ๋อ
กลัวบ้านเลอะ กลัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อไม่ชอบ
แล้วเวลาเห็นรอยเท้าเพื่อนเป็นยังไงจ๊ะมิก?
หงุดหงิดน่ะค่ะแบบ
เออ
ไม่เข้าใจการใช้ชีวิตของเขา อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบ
ก็ตัดสินเขาเลยว่าเฮ้ยทำไมเธอแบบ
ใช้แบบทำไมถึงเป็นแบบเนี้ย ทำไมไม่ทำให้มันดี ๆ แล้วแบบเนี้ย
อืม ๆ
ค ใครได้เป็นลูกสะใภ้นี่เขาคิดหนักเลยนะ อะไรอย่างเงี้ย แบบเพื่อนก็ถามว่า "ชีวิตมันแย่ขนาดนั้นเลยเหรอ
<laughs>
ฉันมันแย่
การที่
เออๆ
ขนาดนั้นเลยเหรอแก
ๆ ๆ ๆ ๆ
" เออ
แค่ฉันเดินแล้วมีรอยเท้าเพราะว่าบ้านเธออะสะอาดเกินไปไง
<laughs>
ใช่ไหมเรียกว่าเวลาเวลาอย่างนี้อะ
ก็
อา
อาบน้ำเสร็จต้องทำยังไง
ล้างห้องน้ำเลยค่ะ
ฮะ
ฮะ
ล้างล้างก็จะมี
ล้างคือยังไงจ๊ะ?
คือเราจะมีแบบเหมือนอุปกรณ์ไว้ในห้องน้ำอยู่แล้วสำหรับห้องน้ำ คืออาบน้ำเสร็จก็จะมีแปรงขัดพื้น
จ้ะ
แล้วก็ไม้กรีดพื้น แล้วก็กรีดให้แห้ง
อา ๆ ๆ
แล้วก็เอาไม้ถูพื้นในห้องน้ำค่ะ ถูให้แห้ง
มันไม่ให้แห้งเองเหรอ
ทุกครั้งเหรอจ๊ะมิก?
ทุกครั้งค่ะ
ฮะ
และ
ทุกครั้งเลยค่ะ
ลเอ่อ ๆ แล้วถ้าเราอาบ แล้วถ้าคนอื่นก็จะอาบต่ออย่างเงี้ย
เออมาอาบต่อ
เราเสียสละอาบคนสุดท้าย
อ๋อ
เพื่อที่เราจะได้กรีดน้ำให้แห้ง
ใช่ จะได้ไม่ต้องไปหงุดหงิดกับคนอื่น
เพื่อจะ อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเข้ามา ถ้าคนอื่นทำเลอะไว้อะไรห้องน้ำเปียก
ก็เหมือนที่มิกบอกค่ะว่าตอนแรกที่เพื่อนเพื่อนมาก็เหมือนแปรงฟันเนี่ยก็แปรงฟันยังไงให้เลอะกระจกขนาดนั้นอย่างเงี้ย
จะต้องโดนบ่นแล้ว
อา
แปรงแรงขนาดนั้นเลยเหรออะไรเงี้ย
เอ
เออ
ฟันเธอมีปัญหาเหรออะไรเงี้ยก็
อ
อ่า
จะถาม
<laughs>
แบบ
อุ้ยฟันเธอมีปัญหาหรออ่ะ
แบบล้างมือแล้วน้ำมันก็กระเด็นไปหมดเลยเราก็แบบทำไมไม่เช็ดวะอะไรเงี้ย
กระเด็นเออๆ อา
แล้วเพื่อนมาบ้านเราทำไงอะลูก เพื่อนก็แบบเกร็งไหม?
เพราะตอนนั้นก็คือเหมือนมิกเลิกกับแฟนแล้วก็ทุกคนก็กลัวเราเครียดเนาะด้วยแบบ
ใช่แล้วก็
อืม
เฮ้ย
มีลูกน้อยด้วยเพิ่งคลอดอืม
ลูกน้อยเลี้ยงลูกเองก็คงจะแบบกลัวเหนื่อยแล้วก็ไม่ได้ไปขายของอะไรเงี้ยค่ะก็แบบเขาคงเครียดแหละอะไรเงี้ยแต่ในใจก็คือแบบ
อ๋อ
กูเครียดกว่าเดิมอีกตอนมาเนี่ย
ไม่ต้องมาได้ป่ะเออเพราะผมเส้นเดียวที่อยู่ที่พื้นน่ะก็ยังหงุดหงิดเลย
ใช่ หวีเขาเหมือนอารมณ์เหมือนเขาหวีผมอะไรเงี้ยพี่แล้วแบบ
เหรอ? อา
เราก็มีเหมือนเครื่องดูดฝุ่นอันเล็กๆอะค่ะ
ไว้
ครับ
วางไว้โต๊ะอยู่ตรงนั้นแล้วก็คือถ้าคุณดูดถ้าคุณแบบหวี
แล้ว
หวีปุ๊บ
เสร็จ ก็ดูดดูดไปเลย
เออ
เพื่อนก็แบบจะดูดทำไมล่ะในเมื่อเดี๋ยวมันก็ไปดูดพื้นอยู่ดีอะไรเงี้ยก็บอกมันไม่เหมือนกัน
มันต้องดูเดี๋ยวนั้นเลยณตอนนั้น
ใช่ เดี๋ยวมันจะปลิว
คือซึ่งเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นซ้ำๆแล้วก็ทั้งเพื่อนแล้วก็พี่ชายเนาะเ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ตือนแต่คุณมิกบอกไม่ฉันไม่ได้เป็นอะไร
เตือน ก็ว่าให้เขาแบบว่ามิกบ้าเหรอมิกบ้าหรือ
เออ
พวกคุณอะแบบไม่เรียบร้อยเอง
อ๋
อ๋อ
อะไรเงี้ยก็เห็นไหมก็เพราะใช้ชีวิตแบบนี้ไง
อ
เออแล้วอะไรที่ตัดสินใจทำให้ไปหาคุณหมอ
อะไร เพราะตอนนั้นแบบรู้สึกว่า คือทุกคนเริ่มออกห่างเราละเพราะแบบเหมือนเราขี้หงุดหงิดแบบนิดๆหน่อยๆก็บ่นบ่นจนแบบเพื่อนท้อทุกคนท้อก็แบบ
อืม อือ ๆ ๆ ๆ เออๆ
หนูก็เริ่มเครียดพออยู่คนเดียวก็เครียดแล้วแบบมันมีจุดจุดหนึ่งที่แบบลูกงอแงหนักมากเลยแล้วแบบเราก็มีเรื่องเครียดอยู่แล้วอะไรเงี้ยมันเหมือนอะไรมันไม่ได้ไปไปเป็นอย่างที่เรา
ดั่งใจเลย
จ้ะ
ครับ
ใจเราคิดอะไรเงี้ยก็แบบเคยคิดว่าแบบ ถ้าเราไม่อยู่แล้วมันคงจะดีกว่านี้นะแบบเคยคิดแบบลูกร้องไห้อยู่หนูอยากจับหมอนขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วแบบถ้าปิดไปคือจบเลยแล้วหนูก็จะแบบไปกับลูกอย่างเงี้ย
โอ้โฮ โอ้โฮ
แล้วแบบ
แค่แต่แค่คิด
พอ แค่คิดแต่แบบพอเห็นหน้าเขาอะไรเงี้ยแล้วเขาก็แบบเหมือนอ้ามือให้เราอะไรเงี้ยเราก็แบบ
อ๋อ
ทำไม่ลงอะ
ไม่
เออๆ
ก็เลยแบบสักครั้งหนึ่งต้องสู้ทีเนี้ยก็ลองเปิดอกไปคุยกับเพื่อนว่าแบบพี่ก็บอกเชื่อพี่ไปหาหมอ
ได้
เออๆ
มิกไม่เขาไม่ได้บอกว่ามิกบ้าอะไรเงี้ยแบบ
ๆ เออ ๆ ๆ ๆ
ไปแล้วแบบทุกอย่างมันจะดีขึ้นมิกแค่ป่วยมิกมิกก็ว่า มิกป่วยจริงเหรอแบบมิกป่วยหรือว่าคนอื่นไปบอกแบบเราก็เพิ่งรู้ว่าเราเนี่ยชอบโทษคนอื่นเนาะไม่เคยโทษตัวเองเลยบางสิ่งบางอย่างเล็กน้อยมากเลยค่ะแต่เรา
อืม
กลับจะไปโทษเขาอยู่นั่นแหละ
อืม ๆ
เราก็ทำเป็นเรื่องใหญ่มากเลย
อ๋
อื
อืม
มๆ
ออ่ะ
ไม่แล้วที่ ที่มิกเป็นน่ะจ้ะ จริง ๆ เป็นมานานแล้วยัง หรือว่ามาเป็นตอนหลังเลิกกับ
ก่อน
ใช่
แฟน
ก่อนหน้านี้เรา
หรือเป็นเพราะหลังคลอดหรือ
ก่อน
แล้ว
ยังไง
หน้านี้เราก็อาจจะเป็นแบบนี้ค่ะแต่ว่าแบบ
อืม
มันมันขาย
เป็นแค่คนเจ้าระเบียบ
แต่เราไปทำงานขายของมันไม่มีเวลาที่จะไปแบบ
อ๋
อ๋อ
โฟกัสกับ
อ อ
อา
อะไรเยอะ
า ๆ ๆ ๆ
ๆ ๆๆ
แล้วก็เหมือนโฟกัสกับการหาเงินของเราแล้วก็
ด้วย
ทำให้มันสำเร็จตามเป้าหมายของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอาแต่ก็จริงนะบางคนอ่ะคือเรายุ่งซะจนที่ว่า
อืมๆ ไม่ทันได้โฟกัส
อะไรที่มันเออแฝงแฝงอยู่อะไรอย่างเงี้ยแล้ว
อืม
อืมๆ
ใช่
ก็ประกอบกับว่าเอาแน่นอนก็คืออยู่คนเดียวเครียด
เข้าใจแล้ว
อืม
ด้วยไม่ได้ออกไปขายของ
ใช่ค่ะ
อ
ด้วยอะไรอย่างเงี้
ไม่มีเงิน
า
ยอยู่แต่วนเวียนอยู่แต่ในบ้าน
ด้วยค่ะ
มันเลยเห็นทุกอย่าง
ด้วยอย่างเงี้ย
เห็นหมดเลยพี่
เออ แล้วสรุปหมอว่ายังไง
อ๋อ เออๆ
หมอก็ อ่า ให้เรากินยาบอกว่าเราเป็นเหมือนตอนนั้นแบบ perfectionist เป็นย้ำคิดย้ำทำ
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ย
เออ
หนูก็ถามว่าหนูเป็นบ้าหรือเปล่า เขาบอกไม่ ไม่เกี่ยว ไม่ใช่ ก็ตอนแรกคือเราไม่ยอมเปิดใจให้กับหมอไม่ยอมบอกว่า
ค่ะ
เฮ้ย เราเป็นอย่างนั้นอย่างนั้น คือแบบ
เออความคิดเรามันเป็นอย่างนี้นะหมออะไรอย่างงี้ใช่ไหมอืม
ใช่หมอก็จ่ายยามาให้หนูกิน แล้วหนูกินแล้วหนูคือแบบ
เฮ้ย
หงอยเลยซึมมากเลยค่ะ
แล้ว แล้วเขาบอกไหมครับว่ายาอะไรตอนแรก?
อืม
อ๋อ ไม่รู้มันเยอะมากๆเลย
ก็น่าจะเป็นยาพวกยาแบบว่าคลายเครียดอะไร
อ้อๆ ๆ อ
ใช่ค่ะแบบ
ประมาณนี้
า ๆ
เหมือนกินแล้วมันเราอ๊องๆอะไรอย่างเงี้ย
อื่นๆไปอื่นๆนั่งเงี้ยนั่งอื่นๆอย่างนี้
เออ ๆ ๆๆ
ใช่ไม่โกรธ
อ๋อ
ไม่คิด ไม่
ไม่รู้สึกอะไร
อ๋อ
ใช่ค่ะ แบบ
อ๋อ
สบายๆแบบผ่อนคลายอะไรเงี้ย
อาๆ
แต่มันผ่อนคลายมากเกินไป
ไม่เป็นตัวเอง
พอเราไม่กินยาปุ๊บ เครียดหนักกว่าเดิม
อ๋
อ๋
อ๋อ
อ
อก็เลยว่าไม่ได้แล้ว
ใช่ ไม่ได้ละต้อง
เออ
ต้องไปหาหมอ เพราะว่าแบบ
กลับไปใหม่
กลับไปใหม่จนไปเป็นมาอย่างเงี้ยค่ะ เกือบปีเหมือนกันค่ะค่ะ
โอ้เหรอ
เออ ๆ ๆ
ใช่ค่ะ
ว่าจะกินยาดีหรือลดยาดีหรือยังไงดี
ก็พยายามปรับเปลี่ยนกันเรื่อย เพราะว่าเหมือนหนูพอหนูเครียดปุ๊บภูมิตก แล้วก็นิดๆหน่อยๆก็ป่วยเข้าโรงพยาบาล
มันรวนไปหมดเนาะ
อ๋อเออจริง
ร่างกายรวนจริงๆค่ะ
อืมๆ
ใช่แล้วก็เลยสุแล้วอะไรหมอได้บอกไหมว่าสาเหตุคืออะไรจริงๆแล้ว
เออ
ก็
การวินิจฉัยของหมอ
มา พอมาสนิทกันมากๆขึ้น เราก็เริ่มไว้ใจ
อา
เป็นปี
ในการ
เริ่มเปิดใจคุยกับหมอ
อะเนาะเออ
เปิดเปิดใจก็คือเริ่ม
แล้ว
เริ่ม เริ่มปรึกษาแบบเนี่ยหนูจะไปอยู่กรุงเทพอะอะไรเงี้ย คือตอนเนี้ยหนูก็พบรักใหม่แล้วนะหมอ เพราะว่าก่อนที่จะพบรักใหม่ก็มีการปรึกษาหมอเหมือนกันว่าหนูจะมีแฟนดีไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าลูกก็เริ่มโตแล้วนะอะไรเงี้
อ๋อ
อ่า
ย เขาว่าถ้าเธอเป็นแบบเนี้ยหมอว่ามันจะแบบมีปัญหากันอีกไหม เดี๋ยวมันก็จะเลิกกัน
อืม
แล้วเราจะไปทำอะไรล่ะ หนูก็บอกหนูจะไปอยู่กรุงเทพยังไม่รู้เลยว่าจะไปทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยหมอก็ว่าเออเอางี้ไหม
อืม
เราลองแบบใหม่ เดี๋ยวหมอปรับยาให้ใหม่ ลดปริมาณยาลง เธอไปเป็นนี่เลย แม่บ้าน ถามว่าอะไรคือแม่บ้านคะ ทำไมหนูจะต้องไปเป็นแม่บ้าน เพราะรู้ไหมความเครียดของเราไม่ได้เกิดมาจากที่ว่าเราเลี้ยงลูกเครียดบางทีเราไม่มีเงินเข้าจากที่เราเคยได้เงินเยอะๆ
ค่ะ
ขายของ
อืมๆ
เคยมีรายรับ เคยแบบ เคยแบบ
อืม
ทุกอย่างมันดีอะไรเงี้ย ถ้าเธอไปเป็นแม่บ้านอย่างเงี้ย ถ้าเธอจะกลับไปขายของที่กรุงเทพหมอก็ไม่แนะนำ เพราะด้วยเศรษฐกิจ
อืม
หนูก็เลยบอกว่า แล้วแม่บ้านมันเป็นแบบไหนคะ เขาบอกมานี่มานี่
เออ
มาหน้าคอมหมอนี่เดี๋ยวเปิดให้ดูอะไรเงี้ย
อุ๊ยหมอน่ารักจังเลยอ
เออ
แล้วหนูก็ไปดู
เออ
ะ
หนูก็ไปดู เขาก็เปิดแบบเหมือนคลีนนิ่งอะค่ะ
หมอเก่งนะ
ให้ดูเขาบอก
จ้ะ
เนี่ยเขาทำกันแบบเนี้ยอะไรเงี้ย เหมาะกับเธอเลยเธอก็เอาสิ่งที่เธอเป็นอะไปลง
เออ ๆ
เอาไปใช้สิเอาวิกฤตที่เธอเป็นที่เธอเป็นที่เธอชอบ
เอาไป
เออ ๆ
รักสะอาดอ่ะที่เธอเนี้ยบอ่ะยาแนวอ่ะเหลืองไม่ได้เลยอ่ะต้องขาวตลอดเนี่ย
เออ
ไป
เอาไปสร้างรายได้สิ
ใช่ค่ะ เธอจะไม่เครียดเลย เธอจะไม่มีแบบเวลาไปโฟกัส กับคนรักใหม่ของเธอด้วย
อืม
เออ
เธอจะไปลงกับงาน
อ๋อ
เพราะว่าหมอกลัวว่าถ้าเธอแบบย้ายไปอยู่ตรงนั้นแล้วขาดการรักษากลัวเราจะไปมีปัญหากับครอบครัวแฟนอะไร
อ
อ๋
อย่างเงี้ยค่ะ
ืม
อเพราะเพราะว่าสาเหตุมันไม่ถูกแก้
ใช่ค่ะ
ถูกไหม
ปมมันไม่ถูกแก้ เพราะว่าเหมือนเรา เราที่เราเป็นแบบนี้เพราะเราเคยผิดพลาดผิดหวังหลาย ๆ อย่างมันไม่เป็นเหมือนแบบ
อืม
ดั่งใจ
เราเคยวางแผนไว้แล้วว่า สิบแปด ฉันต้องซื้อรถคันแรกนะ ยี่สิบฉันจะต้องเริ่มซื้อบ้านละหลังแรก
อ๋อ
ซึ่งทำได้
คือ
อ๋
ทำได้
อ๋อ
ทำได้มาตลอดจนมันมาชะงักตรงนั้นนะคะ
อ
เอ๊ะ แต่บางอย่างเนอะเขาเคยมีคนพูดเหมือนกันนะว่า
อือ ๆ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 
คนเราเนี่ยต้องหัดผิดหวังกันบ้าง
อืม
ถูกไหม
ใช่
แล้วเราจะเราจะได้แบบมีภูมิคุ้มกัน
อืม ครับ
ในวันใดวันหนึ่งอาจจะต้องใช้ภูมิคุ้มกันนี้ขึ้นมา
ใช่ค่ะ
ซึ่งตอนนั้นน่ะเราเป็นคนหนึ่ง เรามีความเป็น perfectionist อยู่แล้ว แล้วทำได้ตามเป้าของตัวเองมาตลอด พอวันหนึ่งที่แบบมันไม่ได้ดั่งใจอ่ะ ก็เลยอาจจะแบบว่าทำให้ความคิดของเราเออมัน
Fail
อืมแล้ว
fail ขึ้นมา
แล้วเราเชื่อหมอไหมครับตอนนั้น?
ตอนแรกก็ไม่เชื่อ แต่แบบ อะ ลองดูสักตั้ง
เออ
ก็ยังดีกว่าเรามาแบบ อย่างเงี้ย พอลูกอะไรก็เครียด เดี๋ยวเราจะกลายเป็นคนขี้แบบขี้วีน ขี้
อืม
เออ แล้วลูกก็จะไม่ดีด้วยอะไรอย่างงี้เนาะอืม
หงุดหงิด ใช่ เราเราบอกว่าเราจะเป็นแม่ที่ดีได้ไงอะไรเงี้ย
อืมๆ
เราบอกว่า
<laughs>
ลูกไม่จำเป็นต้องมีพ่อมีแม่คนเดียวก็ได้ แม่จะเป็นทุกอย่าง แต่ถ้าวันเนี้ยเราเป็นแบบเนี้ย
ค่ะ
แล้วลูกจะโตมาได้ดีได้ยังไง
อือ ๆ ๆ
นี
อ
ลูก
่
กลัว
ืม
ด้วยที่ทำให้เราแบบ
กังวลแค่เรื่องนี้ ก็เลยแบบ
เออ
มา
ลองดู
ลองดู
ลองสักตั้ง
จ้ะ
เริ่มต้นก็คือว่าเปิดรับสมัคร เปิดเขาเรียกว่าอะไร เปิด เปิดรับจ้าง
เปิด
เปิดจ้างเงี้ยเหรอในเพจ
รับจ้างทั่วไปค่ะ ก็คือ
ด้วย
ทำเพจเริ่มเริ่มศึกษา
อืม
เพราะหมอบอกว่าเธอต้องมีเพจเธอต้องมีอะไร
ค่ะ
หนูก็พอได้แนวทางมานิดนึง ซึ่งซึ่งเราเป็นนักวางแผนอยู่แล้วใช่
เออ อ
เออ
เราก็จะไปศึกษานั่ง
าๆ ๆ
นั่งอยู่ในห้องอะค่ะ
ขลุกกับมันเลย
คลุกกับมันเลย
เออ
จ้างเขายิงแอดมันไม่ปังไม่ดี ไปเรียนยิงเอง
ไปเรียนยิงแอดทำเอง
ทำเอง
จนมีลูกค้า
ใช่ค่ะ
ลูกค้ารายแรก
รายแรกมา
เขารีวิวว่ายังไง
เขาบอกว่าคุณมิกทำงานเนียบมาก เก่งมาก แบบทำสะอาดมาก แบบไม่คิดเลยว่าผู้หญิงตัวเล็กๆจะทำละเอียดขนาดนี้อะไร
อา
นี่รู้ไหมเพราะอะไรรู้ปะ
อย่างเงี้ยค่ะ
ยังไงจ๊ะ
เธอเธอเคยก้มไปหลังซิงค์เธอปะ
ไม่
นี่จ้ะ ก้มไปหลังซิงค์จ้ะ
ได้รีวิวมาจากตรงนี้ค่ะ
เหรอ?
ก็
ขัดหลังซิงค์ลูกค้าจ้ะ
แล้วคุณมิกก็ไปทำเองคนเดียวเหรอตอนนั้น?
ตอนนั้นทำกับแฟนแค่สองคน แล้วก็เริ่ม
อ๋อ
อ่า
ดึงน้องสาวแฟนเข้ามาช่วยทำ เ
อ๋อ
อ่ามีทีม
พราะว่าตอนนั้นเขายังสอบครูไม่ติด
อ๋อ
แล้วตอนจบงานอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
ก็จะมีการตรวจงาน ก็คือมี
ค่ะ
เออ
ก็ให้ลูกค้าตรวจงาน
ค่ะ
พอลูกค้าตรวจงาน ก่อนที่ลูกค้าตรวจเราก็ตรวจก่อน หนูก็แบบ เขาเช็ดสะอาดกันจริงไหม
เออ
แล้วลูกค้าก็อาจจะพยายามตามหาเรา ซึ่งหนูก็ไปอยู่ในห้องน้ำ แล้วด้วยมันเป็น built-in นะคะเป็นอ่างล้างมือ
ค่ะ เออ
แล้วเราไม่รู้ว่าข้างใต้นั้นน่ะ เขาเช็ดเกลี้ยงแล้วหรือยัง
เออ
หนูก็เลยแบบนอนลงไป แล้วก็แบบเปิดแฟลชส่องอะไรเงี้ย แล้วลูกค้าแบบเปิดประตูมาเห็นเราพอดีแบบ
พอดีอ๋อ
คุณมิกทำอะไรคะอะไรเงี้ย
<laughs>
กำลังเช็คหลังอ่างใต้อ่างอยู่
ก็ ก็อ๋อตรวจงานค่ะ มันมีจุดหนึ่งที่แบบล้วงไปอาจจะไม่สุด แล้วแบบเห็นแบบฝุ่น
โอ้โฮ
เขาบอกเมื่อกี้พี่ตรวจแล้วไม่เจอนะคะ พี่ไม่ได้เปิดแฟลชหรือเปล่าคะอะไร
โอ้โ
โอ้โห
เออ
ฮ
มิกจ๋ามิกมิก
เข้าใจป่ะเวลาเปิดแฟลชมันฝุ่นมันจะลอย
มันจะเห็น
มันจะ
อ่ะเข้าใจไหม
เออ
เห็น มิกคิวยังเหลือไหมปีหน้าพี่พอ
เออกิจการ
<laughs>
เต็ม
ตอนนี้เป็นยังไง
เต็ม
เดี๋ยวแอดเต็มเหรอ
ฮะ
เต็มค่ะ ก็คือตอนนี้มีอีกทีก็คือกุมภา
เดี๋ยว
โอ้โฮ
โห
ก็งานเขาดีขนาดเนี้ย
นี่ ๆ อา ให้ดูผลงาน
เฮ้ย
before after
มิกนี่
ขัดเอง
ไปทำให้ที่บ้านพี่ได้ป่ะ เอาจริงๆนะพี่อยากรู้มากเลยว่าไอ้กระจกอะที่มันมีคราบน้ำอะ
<laughs> เออ เอาแล้ว
มันทำยังไงให้มันใสพี่เสียตังค์กับการไปซื้อฟองน้ำโดนหลอกซื้อฟองน้ำอะ
อ๋อ
เยอะมากมิก
มันอย่างงี้ค่ะ คือจริงๆน้ำยามันไม่มีอะไรที่แบบครั้งเดียวแล้วออกหรอกเราต้อง
เออเออ
อา ๆ
ค่อยๆทำมัน หนูก็ค่อยๆแต้มไปทีละนิดขัดวนๆเช็ด
วนๆหรอ
ใช่ค่ะ ก็เหมือนค่อยๆทำเขาไปแล้วก็ดูแล้วก็กรีดให้แห้งดูว่าเอ้ยมันหลุดไหมประมาณกี่นาทีดูนาฬิกาไว้ว่าเอ้ยแบบเนี้ยมัน
โอ้โฮ
work นะถ้าคราบประมาณเนี้ยทำกี่ครั้งทำกี่รอบอะไรเงี้ยเราก็เหมือนประสบการณ์พวกเนี้ยมันก็ทำให้เราเอาไปพัฒนา
อยากรู้
อาๆ ๆ
หนึ่งวัน สมมติทำห้องคอนโดเนี่ย ในหนึ่งวันเนี่ยใช้เวลากี่ชั่วโมง
ถ้าคอนโดจะอยู่ที่ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมง
อ๋อ อา ก็ไม่นาน
ถ้าเป็นคอนโดใหม่นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นทำความสะอาดจัดระเบียบอะมีใช้เวลา
อา
เออ
วันหนึ่งเพราะต้องพับผ้าด้วย
อา
พับฮะพับผ้าให้ด้วย
อืม
พับผ้าหมดเลย
นี่แล้วเขาน่ารักตรงไหนรู้ป่ะเขาเก็บของให้ด้วยนะ
ครับ
จ้ะ
เก็บของจนเจอจนเป็นมีเขาเรียกว่าเป็นมีข้อแบบ ข้อต้องแจ้งอะไรอย่างงี้ป่ะ
ใช่ค่ะ
สำหรับการ
ถ้าถ้าเจอบ้านที่มาส่งรูปมาแล้วดูน่ากลัวละมิกก็จะแบบ
อืม
ขอโทษนะคะลูกค้า บ้านมีคนเสียชีวิตหรือเปล่า หรือว่าเป็นบ้านที่ปล่อยเช่าหรือว่ายังไง
อืม
อืม
เออเออ
เขาบอก ไม่มีไม่มีใครเสียชีวิตก็เลยอ่ะถ้าเป็นอย่างเงี้ยเรารับ แล้วลูกค้าก็แบบ
อ่า
ให้มิกไปเก็บของอ่ะเขาบอกว่า
เออ
คุณแม่คือเข้าโรงพยาบาลก็ให้คุณมิกไปเก็บของมีค่าก่อนก่อนที่จะคลีนบ้าน
ครับ
อ่า
หนูก็ถามว่าของมีค่าเยอะไหมเขาว่าเยอะค่ะเป็นพวกเครื่องเพชรเอาแหวนทองเงินสด เพราะว่าตอนเอาคุณแม่ออกไปโรงพยาบาลคือเขาไม่รู้สึกตัวอะไรแล้ว
อ๋อ
หนูก็เลยขึ้นไปเก็บของจน ไปนั่งเก็บของอยู่หน้าตู้กระจกแล้วทีเนี้ยเห็นผู้ชายยืนอยู่ข้างหลังก็เลยบอกว่าอ๋อน่าจะเป็นพ่อเขาแหละก็เลยบอกอ๋อสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
อ่า
พอเข้าไปในห้องเขาปุ๊บเราก็แบบเหมือนไปเปิดเก็บของแล้วไปรูปมันร่วงหนูก็เลยดูทีเนี้ยมันก็เห็นแบบรูปชาตะมรณะซึ่งเป็นผู้ชายที่ยืนอยู่ข้างหลังเรา
ฮะ
คือเสื้อเหมือนกันเลย้ใช่ทีนี้ก็แบบกรีดเรียกเรียกน้องพนักงานแต่น้องคือแบบไม่มีใครได้ยินเลยเพราะว่าน้องลงไปหมดแล้วน้องเจอก่อน
เมื่อตะกี อ๋อ
อ๋อแต่ท่านคงมาดีอะนะคะเพราะว่าคงจะชื่นชมว่าเออมา
ใช่ท่านมาดูไง
ใช่
อ
ช่วยเก็บให้อะไรอย่างเงี้
ใช่
าๆ
ย
ๆ
ใช่ค่ะ
อาจจะมาเช็คไงมาตรวจดูไงว่าใครเข้าไปหรือเปล่า
เนี่ยครับ จุดเกิดเหตุ
อันนี้คืออะไรหรอ
เจอเจอตรงนั้นเลยค่ะ
เจอตรงนั้นเลย
อ๋อณบริเวณนั้นเออ
ใช่ค่ะ
แต่เรามาดีนะบิ๊กนะ
แต่ว่า
ใช่หนูก็บอกหนูมาดีนะอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แล้วก็เลยต้องเป็นข้อบ่งชี้เลยไหมคะว่าเวลาจะจะรับงานต้องมีการสอบถามอะไรก่อน
ตอนหลังๆมาก็คืองดรับงานพวกนี้ก่อน
อ่
อ๋อ
ถ้าเป็นทำความจัดสะอาดจัดระเบียบอะรับได้แต่ถ้าถ้าเจออะไรแบบถ้ามีคนเสียชีวิตหรือบ้านที่ทำพิธีกรรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวของงดก่อน
า อืม
อ๋อ
เพราะมันมีหลากหลายว่าทำพิธีกรรมแปลกๆอะไรเงี้ยก็มี
ครับ
อ๋อเนอะด้วยความที่เรารับทำความสะอาดอะไรอย่างเงี้ย
เป็นบ้านที่แบบประมูลมาได้อะไรเงี้ยค่ะ
จ้ะ อะสุดท้ายนิดเดียวนะ
อืม
แล้วพอได้ทำชีวิตมันเปลี่ยนแปลงดีขึ้นยังไงจะมี
อ๋อ เออที่บอกว่าหายเนี่ย
เออ
อืมมันหายค่ะก็คือว่าเราได้เห็นในการใช้ชีวิตหลายๆอย่างว่าแบบ
หายเลยไหม?
เฮ้ยจริงๆเห็นข้อผิดพลาดของตัวเองเห็นโลกที่กว้างขึ้นว่า จริงๆอะมันไม่มีใครอะดีสมบูรณ์ได้ทุกคนหรอกไม่มี
อืมอืม
อืม
ใครเลยที่จะ ดีได้ดั่งใจขนาดตัวเราเองอะถ้าไปอยู่ในมุมคนอื่นเราอาจจะไม่ได้ดีก็ได้
อืม
ในในร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นน่ะ
อืม
เราตั้งปฏิญาณกับตัวเองแล้วว่าเราจะไม่ตัดสินใครใครทำดีหรือไม่ดีเขาทำไม่ดีเราไม่ตัดสินแล้วว่าเขา
อืมอืม
ทำไมถึงทำไม่ดี
เขาดีหรือไม่ดี
เออ
อืมอืม
ไม่เป็นไรเขาอาจจะมีเหตุผลของเขาเราไม่โอเคเราเอาตัวเองออกมาดีกว่า
อืม เออเราก็เบาใจขึ้น
โอ้โห
ดีจัง
นะ
เนอะ
ใช่ค่ะ
เนาะเราก็หายเลยตอนนี้ไม่เป็นแล้วไม่ต้องรับยาแล้วไหม
ไม่ไม่รับยาแล้วค่ะแต่ว่าก็ก็ยังจุกจุกจิกเหมือนเดิมแต่ว่าไม่เยอะเท่า
ไปเจอหน่อย
อ่ะ
ไหร่ <laughs> ไม่กระทบแบบ
แต่ดีแล้วเพราะว่าเราใช้ความจุกจิกเนี้ยเอาไปใช้ในงานจนทำให้คิวเต็มแล้วนะถ้าเกิดใครอยากจะติดตามเออ
เออเออ เออเออ อ่ะ ที่ไหนฮะ
หรือว่าแบบพี่นุ้ยอยากขอร้องล่ะคือแม่บ้านพี่นุ้ยก็ทำดีนะไม่ได้ไม่ดีนะ
อ่า
แต่อยากเช็กใต้อ่าง
เออแต่อยากลองเช็คใต้ซิงค์ดูอ่ะ
อยากเปิดแฟลชส่องหน่อย
เออไปไปดูตามเพจชื่ออะไรจ๊ะ
พี เอ็ม Cleaning ค่ะบริการรับ
พีเอ็ม Cleaning
ทำความสะอาดบ้าน
อ่า
โอเคระวังเพจปลอมด้วยนะ
เออเออ
ใช่ค่ะ
ถูกป่ะแล้วจะรู้ได้ไงเพจจริงอ่ะ
มี เพจจริง
อัพบ่อยๆได้ป่ะ
เอ่อจริงๆหนูแทบไม่ค่อยได้อัปเพจอะไรเลยเพราะว่าคิวมันแน่นเขาทักมาก็ไม่ไม่มีคิวอะไรเงี้ยค่ะ
เออ ๆ
แต่ก็เข้าไปส่องเพจก็คือลองเลื่อนๆดูคือเพจหนูแบบการถ่ายรูปอะไรมันจะไม่ได้ดูมือโปรอะไรเท่าไหร่เพราะว่าทำกันเอง
อืมอืมอืม อ
จริงใจอะเนาะ
อ๋ออะอะไรนะ
่า
P
พี เอ็ม Cleaning ค่ะ
พี เอ็ม Cleaning โอ
ครับ
จ้ะ
เคขอบคุณคุณมิกด้วยนะคะ
ขอบคุณคร
ขอบคุณนะคะ
ั บ